ครับพบกับช่องสันหาแดกวันนี้เราจะมาทำเมนูบ้านๆนะครับ นี่คือปลาที่เราได้มาเราจะมาทำเมนูทอดมัน หรือเรียกเมนูทอดปลาเห็ด เราปั้นปลาแล้วนะครับเป็นปลาที่คลองข้างบ้านที่ตกมาห้ามาได้ แล้วก็โหระพาใบโหระพาที่ใส่กำลังนำไปปั้น และนี่ครับพริกแกง ที่เราจะใส่ลงไป พอดีได้เครื่องปั้นซื้อเครื่องปั้นมาใหม่ลองเครื่องปั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทอดตอนชิม ตอนผสมพริกแกงใส่อีกทีนะครับ นี่ครับเราปั้นใบโหระพาเสร็จแล้วนะ กับปลาต่อไปเราจะนำพริกแกงที่ซื้อมา ใส่ลงไปกับ ใส่ตามใจชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด แต่ตอนนี้ ผมว่าน่าจะใส่สักประมาณขนาดนี้ก่อน นี่ครับ แล้วเราก็ปิดฝา นะครับอย่าไปปิดซ้าย นี่ครับเราพริกแกงใส่แล้วเรียบร้อยครับปั้นเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาปรุงเพิ่มนะครับ เพื่อรสชาติที่นั้น นี่ครับน้ำปลา ชูรส ช้อน ชูรส นี่ครับ ขาดไม่ได้
ปลาร้า
ใครชอบก็ใส่นะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
ปลาร้า
นี่คืออะไร
ปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับ
ปลาเหนื่อย
ต่อไปก็คนให้เข้ากัน นี่ครับเราปรุงเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะครับ ดูนะครับกินได้ไม่ได้
กินได้กินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน สันหาแดกนะฝากช่องด้วยนะครับ
ไปทอดเลย น้ำมันร้อนอย่างเจ๊
ทำไมช้อนนั้นไม่มี ลองก่อนนะครับ
ล้างมือ เนี่ยฮะ นี่นะคะปั้นมัดที่สอง รอดูกันค่ะ ดูอันนี้ก่อน
ถุงมือไม่ใส่ครับ กินเอง
กินเองนะคะ นี่นะคะลงอันที่สองไปเรียบร้อย น้ำมันฟูมไฟเลย โน่นก้อนที่สามกำลังมาค่ะ แล้วเราดูตอนทอดกัน นี่นะ มันทอดอยู่ในน้ำมันเลย
ติชมได้นะครับ แนะนำเมนูได้ จะด่าได้นะครับ ทำไม่ดีด่าได้นะครับ รับฟัง
รับฟังทุกคำด่า นี่นะคะมัดที่ห้ากำลังมา ทอดลอยแล้ว ลอยแล้วนะ สีสวยมากเลย
ไปไม่ได้มันกระเด็น
นี่นะคะเราก็กำลัง
แม่มันกระเด็นไหมไม่กระเด็นเลย
กระเด็น
ไม่กระเด็น ไม่กระเด็น
อยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ
แล้วนะคะ ทอดมัน ทำเองปลาเห็ดแต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะเรียกว่าปลาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่เนื้อปลาล้วนกำลังร้อนๆเลยนะคะ มาชิมกันค่ะ ซูมดูเนื้อ ทอดมันหน่อยนะคะนี่นะคะ เนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งผสม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ฝากเมนูนี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สันหาแดก
อยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์มานะคะ